สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับการแกะพระให้ชมกันอีกนะครับ กับ การแกะพระให้ชมอีกหนึ่งองค์หนึ่งรุ่นนะครับ วันนี้นะครับก็มาแกะนะครับ พญาครุฑนะครับพญาครุฑให้ชมกันก็เป็นพญาครุฑนะครับ รุ่นนะครับพญาครุฑวัดสวัสดนะครับ มหาราชถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะพญาครุฑวัดสวัสดมหาราช วัดหายโศกนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมก็ สำหรับพญาครุฑรุ่นนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 2 ขนาดนะครับ ก็เป็นขนาด 5.5 เซนแล้วก็เป็นขนาด 4 เซนติเมตรนะครับ องค์ที่อยู่ในมือผมก็คือที่ได้มาก็เป็นขนาด 5.5 เซนนะครับ 5.5 เซนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ หน้ากล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นกล่องสีขาวด้านในนะครับ ก็เป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ ด้านหลังกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับจริงๆ ถ้าเป็นกล่องใหม่ที่ไม่ผ่านการแกะมาก็จะมีซีลนะครับ มีซีลพลาสติก หุ้มอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ กล่องข้างในนะครับ ก็เป็นกล่องกำมะหยี่แดงอย่างนี้นะครับ เหมือนกล่องแบบงานทองงานจิวเวลรี่อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ มาแกะดูองค์พระกันนะครับ ปั๊บนะครับ เมื่อแกะเข้ามานะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเป็น ซีลเดิมอาจจะมีห่อทิชชู่ไหมอันนี้คือ ผมได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าตั้งแต่แกะซีลเดิมมีห่อทิชชู่ไหมนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะมีใบนะครับเขาเรียกว่าใบรับรองให้ด้วยนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านบนนะครับ ที่ผมหยิบออกมานะครับ นี่นะครับ มาดูตรงนี้ก่อนที่เขาสกรีนไว้นะครับ พญาครุฑนะครับ พญาครุฑวัดสวัสดมหาราชนะครับ ปางที่1ใน9ปาง แปลว่าจะมีทั้งหมด9ปางนะครับ ที่ผมได้มาคือเป็นปางที่1ใน9ปางนะครับ ยังมีอีก8ปางนะครับ ยังมีอีก8ปางนะครับผม อาจารย์ณรงค์ชัยอุ่นใจนะครับ ออกแบบประติมากรรมทีดีนะครับ โดยอาจารย์ณรงค์ชัยอุ่นใจนะครับ ลงหล่อระลึกนะครับผม ลงหล่อระลึกนะครับ ก็สำหรับใบรับประกันนะครับ นี่นะครับ ใบรับประกันนะครับ ใบรับรองผลงานพญาครุฑวัดสวัสดมหาราชนะครับ วัดหายโศก รายการที่9นะครับ เนื้อบอนชุบเงิน ลงยาสีน้ำเงินนะครับจำนวนจัดสร้างคือ199องค์นะครับ หมายเลขนะครับ80นะครับ ที่ผมได้มานะครับ ออกแบบผลงานโดยอาจารย์ณรงค์ชัยอุ่นใจนะครับ ออกแบบแนวคิดโดยอาจารย์นบคงดีดูแลการผลิตโดยลงหล่อระลึกนะครับ ผมมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันก็เขียนว่าใบรับรองผลงานพญาครุฑ วัดสวัสดนะครับ วัดสวัสดหรือวัดสวัสดนะครับ มหาราชเนี่ยนะครับ วัดหายโศกจังหวัดอุดรธานีนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระกันนะครับ แยกกล่องออกไปก่อนเนาะ มาดูองค์พระกันนะครับ นะครับนี่นะครับรายการที่ผมถืออยู่นะครับรายการที่เพื่อนๆเห็นนะครับที่ผมถืออยู่ก็เป็นรายการที่9นะครับขนาด 5.5 เซนนะครับเป็นรายการที่9นะครับเนื้อบอนชุบเงินลงยาสีน้ำเงินนะครับสร้าง199องค์นะครับผม สร้าง199องค์นะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับนี่นะครับ ดูกันใกล้ๆรอบๆนะครับ ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่สนใจจะเช่านะครับสนใจเช่าหาเนี่ยถ้าเป็นขนาด5เซนก็จะเป็นประมาณไหนนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับไม่ เหมาะที่จะเลี่ยมขึ้นคอนะครับจะเป็นการที่อาจจะตั้งโชว์ซะมากกว่านะครับน่า จะเลี่ยมขึ้นคอไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เป็นงานเก็บแบบงานพุทธศิลป์ตั้งโชว์อะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นงานที่สวยคมนะครับลงหล่อระลึกนะครับ ลงหล่อระลึก ผมไม่แน่ใจว่างานประกบกี่ชิ้นนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วแต่หลักๆแล้วเนี่ยก็คือเห็นชิ้นปีกเนี่ย1ชิ้นแล้วนะครับ น่าจะ3ชิ้นหรือเปล่านะครับไม่ต่ำกว่า3แน่นอนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบ หลายๆมุมนะครับสำหรับคนที่คิดที่จะเช่าหานะครับ อาจจะ นึกภาพไม่ออกก็ลองดูคลิปผมได้นะครับนี่นะครับเลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้80นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่นะครับ เลขโค้ด80นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ประมาณนี้ครับผม ความสูง 5.5 เซนนะครับแต่ระยะตรงนี้ผมไม่ได้วัดนะว่าเท่าไหร่ก็ไม่เหมาะที่จะเลี่ยมขึ้นคอนะครับเป็นงานพุทธศิลป์ตั้งโชว์อะไรอย่างนี้นะครับเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ แกะกล่องให้ชมนะครับแกะพระให้ชมกันนะครับผมหากมีคำถามก็ เม้นเข้ามาสอบถามได้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ซื้อของใช้อย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับก็มีเช่าพระมานะครับมาซะเยอะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ขอแบบแกะพระให้ดูกันไปพลางๆก่อนนะครับเนาะ เผื่อจะมีคนที่เชื่อว่าคนไทยยังไงก็สนใจพระเครื่องวัตถุมงคลอยู่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ เป็นการแบบแกะพระให้ชมกันนะครับเนาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเช่าหาสนใจเช่าหานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ